นี่เบิ่งสัปเหร่อมารอเผาครับนี่อาจารย์ครับ <laughs> ฝนก็ตกครับ
โอ้ยบ่ได้มารอเผาดอกเบิ่งแต่งตัวก็บ่เรียบร้อย
เคยลำบากบ่ครับนี่
แต่งตัวบ่เรียบร้อยมื้อนี้
อันนี้ บ่แม่นงานสัปเหร่อครับมื้อนี้มารับค่าคอมซื่อครับ
คอมนอกคอมนอก
<laughs> อันนี้คอมนอกครับ
มารอรับค่าคอมนอก
ค่าโทรเอาลงเอาหยังนะครับในค่าคอมหลายปานใดครับ
บ่หลายแล้วครับคอมนอก15,000
มันหา ร้อยละยี่ครับเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้นะครับ
คอมนอกคอมนอก
แม่ได้ดีป่ะ
ดีครับดี
<laughs> ฝนก็ตกแห้งครับนี่บรรยากาศโอ้ยท่านอาจารย์ก็ แกว่าสิมาตีตลาดหมู่บ้านนี่นะตีบ่ได้ ตอนนี้ก็เอาลงเอาพวกจัดงานมาตีตลาดก่อนครับ อันนี้มายืนคัดเอาล่อค่าคอมครับ เนี่ยคนสลาดครับเมื่อคืนมึงลอยไปใส่อาจารย์แสนรายงานกูอยู่
ไปไส
<laughs> มึงแวะเข้าไปอยู่
เนี่ยไปไส
ได้ยักบาท
บ่ได้ไป
เพิ่นน่ะ มันเขามาข้าวเดียวเพิ่นว่าถ้ามันเล่นบ่เล่น
บ่ไปบ่ได้ไป บ่ได้ไปไสดอก
<laughs>
อาจารย์แสนนี่รู้เรื่องยัง โอ้ยจะมาถ่ายอะไรถ่ายแท้
เอาบอกให้ฟังแหน่
บอกอีหยัง บอกอีหยังอยากฟังหยัง
<laughs> เอา FC อยากฟังหยัง
บ่มีหยัง
สมัยนี้เขาบ่ได้ฉีดศพแล้วแม่นบ่นี่
บ่ นี่เด้สัปเหร่อเขายืนเต็มเมรุแล้ว
ไผ
คุมเชิงเอา
เออเพิ่นน่ะ
คุมเชิงคุมเชิง
สัปเหร่อก็บ้านนี่ก็ประมาณ5คน อันนี้สัปเหร่อเฮาเฮ็ดผู้เดียวครับ เวลาบิดลงบิดหยังเขาล่ะใส่ญาติพี่น้องอย่างเดียว
โอ้ยระดับข่อย
ค้ำเอวครับนี่
บ่ต้องเว้ายาก ถ้าได้เอ่ยปากขึ้นแล่นตำกันโลด เขาเอิ้นว่า สิว่าจั่งใด วิสัยทัศน์มันต่างกันนะ ความเชื่อถือมันต่างกัน เขาเว้าอิหยังเขาก็ต้องมันต้องเชื่อโลด
โปรไฟล์ เนี่ยโปรไฟล์มันต่างกันคนเฮา
ถ้าบ่เชื่อข้อยนี่ไปเชื่อคนอื่นก็ไปเชื่อโลด
ไปเครียดเลยครับไปคัดเลย
แล้วข้อย ระดับเลยแล้วเนาะ อาจารย์ใหญ่
<laughs>
ไปหากินทั่วทิศหมู่นี้ก็อยู่ได้แต่บ้านเจ้าของนั่นละบ่กล้าไปทางอื่น
อาจารย์ตีไปได้จักตำบลน่ะ
2-3 ตำบลครับ
อันนี้ก็สิมาตำบลเขาดินเหนือครับรอครับ
รอครับ
เดี๋ยว FC ผู้ใดใกล้ก็บอกนะครับสัปเหร่อ คอมเมนต์มาได้ครับผู้ใดใกล้สิใจขาดใกล้ยังขี้คร้านหายใจเมื่อยหายใจนี่บอกได้ครับ
เห็น FC ตาย 2-3 คนแล้ว
ห่วย โอ้ยพยาบาลกับประกาศครับไฟกระดับครับ ยุ่งยากครับ
ฝนก็ตก
บ่ได้ยินนะครับจักเว้าอิหยัง เคยมีบ่ศพเผาบ่ไหม้
บ่มี
หึ
บ่เคย
บ่มันเป็นไปได้บ่
เป็นไปได้อยู่มันก็มีอยู่เผายากบ่แม่นว่าเผาบ่ไหม้
เป็นนำหยังเผายาก
หลายปัจจัยหลายอย่างบอกบ่ถูกดอก
เขาว่าคนติดยานี่เผายากแม่นบ่
บ่ฮู้บ่เคยเผา
เคยลองบ่
โอ้เคยอยู่มันเป็น
คนติดยาจนตายไหม
แฮงแต่เผาง่ายมันจ่อยมันแห้ง
แม่นบ่
แม่นบ่
คนอ้วนคนอ้วนว่าเผาง่ายน้ำมันมันหลาย
แม่นแม่น
แม่นบ่
ถูกต้อง
เพราะว่าน้ำมันมันหลาย
ถูกต้อง
คนจ่อย
เคยเผาคนมีอาคมมีวิชาบ่ มันมีของบ่
นำมาเบิดแล้ว
นำมาเบิดแล้ว
คนจ่อยเผายาก
เผามาเบิดทุกคนทุกอย่างแล้ว
มันบ่มีน้ำมัน นี่มันเขาว่าหรอว่า
บ่เห็นมีหยังเกิดขึ้นเผาฮอดพระ
พระก็เผามาแล้ว
แม่น
พระนี่ย้านสัปเหร่อบ่เด้ครับ นั่น เขาวางดอกไม้จันทน์แล้วบัดนี้เอ้า
เผากองฟืนกองฟอนเผามาหมดแล้ว ยามาแล้ว
นี่เด้อย่าเฒ่า
บันได
ของทั่วที่ไว้
ร้อย
ห่วย ห้องน้ำอยู่พุ่นคือย่างมาทางนี้
แต่ว่าตอนเดียวกันบ่
หึ
ถามว่ามันตอนเดียวกัน
น่ะคือผู้ใด
คือแฮง เดี๋ยวมันคือกันแฮง มันตัดผมตัดเงินมันคือกันแฮง
คือผู้ใด
จักแล้ว คือไม่ออกอย่างฮู้เนาะ แต่ว่ามันคือ
แต่ตอนนี้เรื่องปีนต้นงิ้วก็ลำบากใจบ่แฮงแล้วครับ
เรื่องปีนต้นงิ้วก็ลำบากใจนำเขาแล้ว ได้ยินข่าวเมื่อคืนว่า มีการเอะอะกันเกิดขึ้นเลย
ต้นงิ้วบ่มีหนามครับมันเกิดจากอิหยัง
สร้างมันบอกว่า เรื่องของเขา แต่อย่างข่อยกับพ่อ
แล้ว พอแล้ว
พี่อำ พี่มาพี่ ไปใช้มาไปเห็นหน้าเห็นตาดังโดน
หาเที่ยวแล้วเนาะ
โอ้คนบ่ธรรมดา หยัง
ก็ว่าไปกูที
ไผวะข่อยบ่ได้ไปกรุงเทพฯไปเกี่ยวเลย
มาโดนแล้ว
มาโดนแล้ว
ไอ้แล้วเมาอยู่แล้วแยมแล้วเหรอ
แล้วแล้ว
จริง
มันบ่หลายบ่
จริงแล้ว
จริง
มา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 เอา
เฮ้ยให้เขาวางก่อนโลด เฝ้าไปใส่ด้วยนี่
เอาไปกินเบียร์อยู่ที่
เบียร์อัง
เบี้ยอังเบี้ยอัง เอาเลยไปก่อนโลดนา ผู้ใดเฝ้าก่อนก็ไปก่อนล่ะพี่น้อง ไว้ไปที่หลังเขาบ่เคยเฝ้าของมึง เว้าก่อนก็ไปก่อนโลด บ่มีหยังเว้าหลายยายห่างดอกมึง จักสิมาถ่ายอิหยังโอ้
บ่ให้ฟังได้แม่ล่ะ
เว้าอิหยัง
เรื่องผีเรื่องหยังให้ฟังน่ะเนาะ
โอ้ผีบ่เคยเห็นดอกผู้ใดเห็นก็จับมาขายโลดซื้อตัวละล้านใส่ถุงปุ๋ยมาเลย
เห็นบ่มันออกข่าวน่ะ
เอาเข้าอยู่
ที่ว่าผัวเมียพ้อผีอิหยังนั่นน่ะแล่นหนีหูลูกมา
จะมาจับมาขายข่อย
กล้าไปพิสูจน์บ่
บ่ย้านหยังส่งค่าน้ำมันรถมาโลด
สิไปจับมาให้เบิ่ง ให้มันมีอีหลีน่ะ
โอ้ผลลงทานเขาแจกแล้ว
ของชำร่วย
ของ
นี่แหละของชำร่วยเขาเป็นข้าวกล่อง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาก็เฮ็ดจังซี่แหละ
มีประโยชน์แม่นบ่ ต้นทุน10 20 บาทก็เอาพวกนี้ไปเอานำเขาบ่นี่ข้าวกล่อง
ไปกินของงานศพดอก ติดพยาธิ ใครเนี่ยแต่เนื้อตอนนั่นล่ะ เขาจะไปคั้นส้ม
<laughs> ส้มหมูขายเพิ่นยังส้มหมู
เบิดแล้ว FC ส่งมาให้ส้มหมูป่าว่าในซีมมึง ซีมมึงน่ะสมพานไว้มันคืนเว้ย เอาล่ะครับบ่มีหยังเว้าหลายอย่างดอกคนว่างลงไปชั้นนี้มัน ส่ำนี้แหละ
ยังฝากถึงบักฟุกบ่
ฮะ
ยังฝากถึงบักฟุกบ่
ฟุกไป อันนี้ผู้สาวเขามาแล้วบักฟุก
เก็บเก้าอี้เด้อมึงบัดนี้
โอ้ยเก็บก็เก็บโลดเด้อบ่แม่น
เก็บไปเฮียนงานเด้อบัดนี้
ว่ามันนั่งผิวเขาบ้าเขาไอ้ใจร้ายนี่มัน
ผู้ใดเจ้าภาพ
เดี๋ยวก็สิมารอรับค่าคอมมิชชั่นครับ เอาแล้ว
จ่ายเงินไป
บ่แล้ว
ไปเบิกนำไผ
บ่ฮู้แล้ว
เขาสิเอาบิลให้เจ้าเลย ไม่ได้
ฮะ อิหยัง
บิล เอาบิล
บิลอิหยัง
บิลค่านี่ เขาเขียนบิลให้แล้วเดี๋ยวให้ไปเบิกเอา
บิลอยู่นำไผเดี๋ยวนี้
บิลอยู่นำเขาแหละ
แม่นบ่ เขาต้องหักทำบุญบ่นี่
ฮะ
เขาต้องหักบ่
หักอีหยัง หักอีหยัง
เขาต้องหักทำบุญคืนบ่
บ่
บ่เกี่ยวกันบ่เนี่ย
จะหักทำบุญนี่เขารับถืกเนาะ บ่แม่นว่าอยู่ว่าเนี่ย
นะ
17,000 18,000 มันก็หักได้แล้ว มันก็หักได้ เขาก็บวกมาแล้วเนาะ มูลค่าทำบุญเนาะ
อันนี้ก็ค่าคอมมิชชั่นก็สิได้ไปส่งงวดรถไถแล้วครับ เนี่ยอาจารย์
รายเดือน
มายืนคัดเอาอยู่เนี่ยครับเบิ่ง แต่งตัวมามึนครับ บูฝนมาเลยครับนี่ พาโตเปียกฝนมาครับ เขาต้องรับผิดชอบต่องานครับ
ต้องมารับค่าคอม
โทรศัพท์เบิดบาทหนึ่งครับ มันจะบ่มาไกลครับ นี่มาฮอดมือมานั่งคัดเอาเงินครับ มากับมาเล่นไฮโลครับ
นะ
ไปเบิ่งเขาเฮ็ดพิธีบ่
เดี๋ยวให้เขาว่างเดี๋ยวก่อน บ่ต้องเบิ่งยากผมมันก็ฮู้ในทางไกลก็เบิด เฮ็ดแม่งจะบ่ถูกสูตรซ้ำหมู่ข่อยเฮ็ด ยัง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 กันนะผม
เฮ็ดคือยังยากเหรอ
สามสี่คนเขาก็ได้ยัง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  เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดไปจังซั่นแหละ เขาเอิ้นว่าคนบ่มีความรู้ ญาติกันเฮ็ด ญาติบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดยัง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  เฮาต้องใจเย็นๆพวกมื้อนี้เฮาต้องให้เจ้าภาพเขากลับไปยังเบิดก่อนเฮาจังเฮ็ด
มันจังยักเลย
เงิน ในหมอกในมือมื้อนั้นมันยังสิเอาแบบสบายใจแต่เจ้าภาพบ่อยู่ไปเก็บเอาเลยมันน่าเกลียด
แล้วเบิ่งแต่สายตามันครับ ความทะเลของมันครับ สังเกตซ้ำทีครับ
เข้าใจบ่อีหล่า
นั่นๆ FC มึงเนี่ยนั่น นั่นเสื้อดำยืนขับเดียวเลย เห็นว่าเอากูเลย เพิ่นนั่น มันยืนกับเอาผมไหม เพิ่นไหม
เออ
เพิ่นอยู่กรุงเทพฯนั่นน่ะ เพิ่นมาพอดี เพิ่นมาแซวกู เจ้าแล้วคอมเมนต์ด่าข้อยดูๆ นี่ กูเบิ่งซื่อๆ มันว่า มึงก็ถ่ายคักถ่ายแน่เด้อ อาซับปะลือเนี่ย
นั่นบ่
เออ นั่นน่ะ ยืนกอดเด้อกันนั่นน่ะ
เออ
เบิ่งคักเบิ่งแน่เด้ เบิ่งตลอดเลย FC หลายแฮง มีแต่ผู้เฒ่า
ไปจะบ่ไปวางดอกไม้จันทน์นำเขา ไปวางดอกไม้จันทน์นำเขาเนี่ย
ไปเฮา ไป ทำนาเบิ่ง
ไป
เบิ่งแต่มาดครับ เออ มาดนินจาเต่า เอา สำบายดีครับ ไปวางดอกไม้จันทน์ก่อน